สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 12 พฤษภาคมนะครับ วันนี้ก็จะมาให้มวยรักมวยชอบเหมือนเดิมครับ ให้แบบเร็วๆครับ เพราะว่าเขาให้เวลาจำกัดนะครับ วันนี้มวยดีวิถีไทยครับ คู่เอกผมส่งจรวดศึก สจ.ชิดแปดริ้วนะครับ ให้เป็นมวยค่าเบียร์วุ้นเลย ส่วนมวยไทยเจ็ดสีนะครับ เปิดหัวไปที่ชายสี่ครับ ชนบางแสนครับ ผมสุดท้ายชนะฤทธิพันธ์นะครับ ตามเชิงต้องเล่นนะครับ ส่วนคู่ที่สองนี่เพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ครับ วันนี้ให้เป็นมวยค่าเบียร์วุ้นเลยครับแถมลิโพ 2 ขวดนะ ส่วนคู่สามลูกช้างเพชรสำนึกเจอกับดังกังวาน ส.ยิ่งการช่างครับ ลูกเจ้าเพชรศรีนิลของอินครับ กระดูกภูธรแข็งโป๊ก ต่อยมาร่วม 100 กว่าไฟต์นะครับ ป้ายหน้าขวางหน้าแทง แทงเจ็บศอกคม วันนี้ให้เป็นมวยรองที่เด็ดเลยนะครับ เพชรศรีนิลนะครับ ส่วนคู่เอกคู่คี่สูสีครับ แก้วฟ้าน้อย ป้ายหน้าขวางหน้าดันแทงครับ วันนี้มาเจอเพชรนางงาม พีเคเขาใหญ่ ถูกคู่ครับ คู่คี่สูสีเลย ระวังด้วยนะครับ 11 รองเสมอขอ วันนี้ผมให้เป็นมวยน่าลุ้นครับ แก้วฟ้าน้อยครับ เด็ดคาราบาว